โอ้จุ่มนี่บอกใหญ่แล้วครับ ครับเห็ดชุดแรกแห้งหมานของเฮาครับสำหรับเช้านี้ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วล่ะครับ มาคราวเดียวก็แจ้งครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้กับพบพ้อกันอีกอยู่โคกเห็ดที่เก่าแล้วครับ หลังจากที่เมื่อวานนี่เขาก็เก็บกับหมานเป็นเห็ดระโงกแน่เห็ดผึ่งแน่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้เขาก็มาลุ้นอีกครับมื้อนี้มาโคกใหม่นะครับมื้อนี้ มื้อนี้มาโคกสะพานหินครับมื้อนี้มาลองเบิ่ง ว่าโคกนี่เห็ดสิออกบ่ครับ มื้อนี้ก็มาตรงกับวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ หมายของเขาหมายนี่ก็เพิ่งมาแล้วครับบ่ทันได้มาจักเทื่ออยู่ปีเนี่ย <laughs> ก็ไปลุ้นนำกันครับว่าเขาสิหมานบ่หมานเนาะ ครับมาเบิ่งผลงานตอนยามมื้อเช้าครับเขาก็บ่ได้มาแต่ดึกนะครับเนี่ยมาก็ เวลามาฮอดนี่ก็หกโมง แต่ว่าก็เฮ็ดห่างๆอยู่ครับก็สิย่างเข้าไปเบิ่งทางในพุ่นแหล้วเนาะครับเนาะ ไปครับลุ้นนำกันครับ ว่าเขาสิหมานส่ำใดสำหรับมื้อเนี่ย นี่เป็นไงนะ โอ้นี่เอาบ่ได้ครับแก่แล้ว ดอกงามอยู่ครับ อืมอีก โอ้จุ่มนี่บอกใหญ่แล้วครับ อืมพอทีละจุ่มแต่ว่าก็จุ่มงามอยู่ครับ อืมว่าครับ ครับไข่ งกเก็บเพิงขาลายก่อนครับบัดนี้ ดอกงามๆเลยครับ หมูใหญ่ๆอยู่นะ อืม ตะไคร้ครับ งามๆเลย อืมเบิ่งเห็ดตะไคร้ครับบ่เนี่ย มองนี่เอาได้บ่ล่ะเนี่ย อืออยู่ใต้ขอนไม้เถอะเนาะบ่เนี่ย โอ้เอาจังไดล่ะ อืม อืมดอกน้อยๆครับเอาไปรด อืมพอเห็ดตะไคร้แล้วครับบ่เนี่ย เห็ดตะไคร้ สองดอก งามๆ อืม ตอนนี้หลงป่าครับ ทีมงานหลงป่าครับ ผมก็ตามหาอยู่ เห็ดก็บ่ค่อยได้หาดอกครับ ส่วนมากก็ย่างหากันทั้งโทรทั้งหาโทรก็ติดแน่บ่ติดแน่ครับ นี่แหละครับโคกที่เขาบ่เคยมาเขาบ่ถนัดนั่นก็หลงได้ครับ ไปครับ หาต่อไป บง มิด บง โอ้คุณได้ยินแล้วครับ เห็นทางยัง เห็นทางยัง เอาทางเพี้ยทางเพี้ย โอ้ ฟังเสียงเราเห็นแล้วครับเสียงห้องอยู่คุณน่ะ เดี๋ยวไปตามหาก่อน เห็ดเริ่มสิไว้แล้วมั้งครับเนี่ยเห็ดโคกนี่เนาะ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็หมานนะครับ <laughs> มื้อนี้ก็หมานก็เป็นเห็ดระโงก แล้วก็เป็นเห็ดเผึ้งครับเป็นเห็ดเผึ้งไข่นะครับเห็ดเผึ้งไข่เนี่ยเห็ดเผึ้งขาลายเนี่ยแหละครับแล้วก็เห็ดเผึ้งสารพัดล่ะครับเห็ดเผึ้งแดงก็มีแล้วก็ได้เห็ดตะไคร้นะครับเนี่ยเห็ดตะไคร้เสียดายครับมันเป็นหมู่ใหญ่ๆแต่ว่าถือฝนเน่าหมดครับเอาบ่ได้หลายครับถ้าเอาได้หลายนี่ดีแล้วถ้ามันบ่เน่าเต็มตาพุ่นแล้วครับหมู่เนี่ย ครับเราก็ได้เห็ดระโงกเห็ดระโงกก็ถือว่าดอกงามอยู่ครับสำหรับโคกนี่ก็เป็นโคกสะพานหินนะครับมื้อนี้เขาก็มา ทดลองเบิ่งล่ะครับ หลังจากที่บ่ค่อยได้มาก็โดนแล้วล่ะครับ พอดีมากับทีมงานนี่ครับ ตามหากันอยู่เห็ดก็บ่ค่อยได้หาเลยครับเมื่อนี่ หลงแม่นหลงป่าหรือหลงทางก็
หลง หลงทาง <laughs> จักทางกลับบ้านทางใด
หลงทางครับ มืดตึ๊บเลยท่านครับ เวลาหลงมาเนี่ย ปรากฏว่า ไปย่างต้องเคยอย่างบุเพิ่นว่า หรือไปว่าไปตำอย่างบุท่านหลงทิศหลงทางเลย
บ่บ่จำทางกลับบ้านบ่ได้อยู่
จำทางบ่ได้จนเดี๋ยว
บ่ฮอดรถยังจำทาง
จนเดี๋ยวนี้ยังยังจำทางบ่ได้ครับเนี่ย ตอนเนี่ยยังบ่ฮู้ว่าสิกลับทางใดอยู่เนี่ย ขนาดมาฮอดหม่องรถจอดเด้อครับเนี่ยหลงคันได้หลงอะครับ เพราะว่าโค้งนี่ก็บ่ค่อยได้มากันเนาะครับเนาะก็มีมาโดนๆครับ
หลงแท้หลงแท้
ผมก็ไปตามเอาจนว่าพุ่นละห้องใส่กันถึงโทรศัพท์ดีแต่โทรศัพท์โทรหาได้ครับ แต่ว่าบาดนี้โทรศัพท์ปกติโทรศัพท์มันมันมีคลื่นเด้ครับ แต่ว่าโทรศัพท์ของของทีมงานผมเนี่ยคือของพานมงเนี่ย บ่มีคลื่นครับ
จื้อซื่อขึ้นหายไปซื่อนี่แหม
น่าแปลกใจบ่ คลื่นโทรศัพท์หายครับทั้งที่ของผมเนี่ยเต็มคลื่นคลื่นยุโคกนี่เนี่ยคลื่นโทรศัพท์สามารถติดต่อกันได้ครับ นี่แหละครับ สิ่งที่เขาบ่คาดคิดเนาะลางเทื่อ
น่ะบางที ขนาดเดี๋ยวนี้ยังบ่มีนะเอ้า
อืม
บางที
ลางลางเทื่อมันมันเป็นไปได้ครับ
มันเป็น
สิ่งที่เขาบ่คาดคิดเนาะก็บ่ฮู้หรอกครับว่ามันเป็นย้อนอีหยังอาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้ครับ เพราะว่าอาจจะกินเหล้าหลายเมาเหล้าสะแมเหล้า
เออ สมัยเรา
สะแมเหล้า
แห้งอยู่แห้งอยู่
ครับ เอาละครับสำหรับมื้อนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเขาซ้ำนี่แหละครับเนี่ยครับของพานมงก็ได้ขนาดลงปลายังได้หลายอยู่ครับ เอาละครับ มีความหมานซ้ำนี่แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกซับทุกเม่นทุกการติดตามทุกการรับชมครับผม เมื่อหน้าสิพาไปโคกใดสิพาไปทางใดสิลงป่าทางใดอีกก็ติดตามนำกันไปเรื่อยๆแหละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครองพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ โอ้เงือแต่คนหลงป่าหลงคักหลงเนี่ยหลง
ยังบ่ทันได้สร้างอยู่เดะเดี๋ยวนี้ เป็นตึ๊บอยู่เดะเดี๋ยวนี้บ่รู้อิหยังเลยเดะตอนเนี้ย
โอ้ตอนนี้ก็บ่
บ่รับรู้หยังเลยตอนนี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยป่านนี้มาจนฮอดหม้องจอดรถแล้วยังบ่ฮู้อยู่น่ะเงือดสมองหลายเด้อบัดน่ะ
ดีเพียง ฮอดหม้องจอดรถบ่บ่บ่ บ่
จังได๋สิกลับบ้านถูกบ่เนี่ย
ไปบ่เป็นเลย ดีนะย่างมาฮอดรถน่ะ
โอ้ ไปไปไปพี่น้องนี่พากันกลับบ้านแล้วบัดเนี่ยจักสิกลับทางใดดอกไป